อ่ะมาแล้วหนึ่งคน ไหนต้องกดตรงไหนเนี่ย แต่งตัว ไปตรงไหนอะ อันนี้อะไรคูณห้าแลกเปลี่ยนอะไรอะ ทั่วไป ต้องกดยังไงครับน้องๆ เดี๋ยวผมเข้าไปอีกร้านค้า นี่เหรอ เมื่อกี้แลกมาแล้ว เออ ไหน เฟซบุ๊ก ดูได้ยังอ่ะ เฮ้ย เฟซบุ๊ก ไม่ ดูไม่ได้เหรอ เฟซบุ๊ก ฮัลโหลเป็นไง
พี่แชมป์พี่
เฟซบุ๊ก ดูไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้อะ
เออ ใช่ใช่ เฟซบุ๊ก ดูไม่ได้
ใน ยูทูบ ก็ได้พี่
งั้นเดี๋ยวพี่ขอแก้แป๊บหนึ่งขอแก้แป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
น้องๆจ๋าใครที่ดู stream พี่อยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะเดี๋ยวพี่กลับมาแป๊บหนึ่งนะขอปิด stream อีกรอบ
โอเคโอเคพี่ดูตรงคอลเลกชันมันจะมีอยู่มั้งไม่แน่ใจ
เออเดี๋ยวก่อนไปไอ้กล่องนั้นพี่กดรับมาแล้วอ่ะ
ไปเอ้ยหรือว่าพี่กดเปิดไปแล้วอ่ะเนี่ยพี่กดไปตรงตัวละครตัวเองแล้วมันมีท่าเต้นไหมพี่
ไม่มีมีแต่แดบ
ไม่มีอะไหนพี่ลองกดท่าเต้นหน่อยพี่
อ่ะโอเค
พี่ลองไปตรงคอลเลกชันแล้วมันจะมีท่าเต้นแบบนี้อยู่อะ
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบายครับ
โอเคโอเค
Collection ไม่มีโชว์ทั้งหมดเนี่ยล็อกเนี่ยอ่าไม่ใช่ทักษะตรงไหนวะไม่ใช่อ่ะ Level up ไม่ใช่โอเคไม่เป็นไรต้องตรงไหนหรือว่าต้องรีเกมด้วยอ่ะเดี๋ยวลงรีเกมสักครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะครับน้องๆนะเดี๋ยว